السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ใหรวามันตะเรียนรูรอานและเรียนูทธาของพระอ์ขาว่ามันจะมีาอ่นพระกัมีรของพรมองค์้าว่ามัจมีการอ่านพะัีองพระง้า่ามันจะมีารอ่านรัมภีร์รงค์้าวามัจีการสระคัมภร์ของพทะองส์้านจีการ่านพระคัมีร์ของพระค์ขว่มันสะดีารก่ณนระคีรพะาต่ามันสุมกาสกุลนตรั้นงแต่เด้วลา5ันจั้งกา่เนลึ5ง6งาาตนจี5จนพรงม ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับอัลฮัมดุลิลละชูโกรขอบคุณต่อพระองค์ลอสุบ s า b h หัว h าลาที่พระองค์ยังทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้มีหัวใจที่ได้ผูกพันอยู่กับอันกุรอานกันอย่างต่อเนื่องตลอดมาตลอดระยะเวลาตะลุยดแดนชีวิตของเราเข้าสู่ปีที่4อัลฮัมดุลิลละนะครับชูโกรขอบคุณต่อพระองค AH ์ a l l a า Subhanahu Wa มากมากครับนะกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ ร่วมกันตะลุยกันมาและในวันนี้คงจะได้ปิดฉากกันในสุลอัตตอริกซึ่งถือว่าเป็นอายะสุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้วนะครับนะพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทาง Facebook l i v e ก็ดีหรือพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทางทีวีก็ดีนะครับรวมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราตามนะหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย46์4680140931นะครับ รวมกันเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับนะซึ่งถือว่าเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะครับนะตะลุยแดนเตนวิตของเราเนี่ยนะเ,เป็นฟันเฟืองเล็กๆในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับเพื่อสถานีของเราเหยียดทีมทีวีเพื่อเด็กกำพร้านะครับให้พวกเราทุกคนนั้นได้ทำเพื่อเด็กกำพร้าของเรานะครับไปในทางของพระอัยซุฮานะฮะะอาลานะครับ พี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทาง f a c e b o o k Live นะครับก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของพี่น้องตลอดระยะเวลาการเรียนของเราหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับรายการตะลุยแดนจวิตของเรานะครับนะทำดีละรับชมจากที่ใดหนแห่งตำบลใดนะครับแจ้งการรับชมของพี่น้องได้นะครับนะแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขานั้นได้รู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอันกุรกันครับในช่วงแรกของเราเราไป ان الفاتح لك صلوى الطارق اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب انه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم صدق الله العظيم تهجين بدمرك الله نان تتصم พร้อมกันแล้วหรือยังครับอัลฮัมดุลิลละพร้อมที่จะเจาะประเด็นนะครับในอายัดสุดท้ายนะครับในสุลองอัลตอริกของเรากันแล้วหรือยังครับพี่น้องที่เคารพหน่อยครับนะอัลฮัมดุลิลละครับเราไปเจาะประเด็นกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับนะอัลฮัมดุลิลละกับการรู้ของเรานะครับนั45ท่านพี่น้องครับฝากแชร์ด้วยครับผมฝากแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขานั้นได้รู้จัก แล้วก็มาร่วมเรียนกันครับผมัมดุลิลละครับนะแชร์ให้ได้สัก100ครับวันนี้ครับนะอายะสุดท้ายปิดฉากกันแล้วนะฮะปิดฉากกันแล้วนะครับนะโอ้โหทำดูลิลล่ะเลยนะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งซูร์ะหอที่เราจะจบกันในวันนี้นะครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วพี่น้องที่ครับลายค่าบเราเจาะประเด็นกันไปใน2องอายะนั่นก็คืออายะที่15และอายที่16นะครับ Innu m yakidun kida, wa akidu kida. La ayat itu taik ab. Famahilil kafirin amhilhum wa ida. MashaAllah Alhamdulillah. Nah, makalah, nah, makalah nak. Tengokkan ke atas. Alhamdulillah. Mereka ada. Makalah. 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 Mak อักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากฟันบนแตะริมฝีปากล่างแล้วมีการพ่นลมออกมานะครับเอาจังหวะแรกไปก่อนนะครับจังหวะแรกนะครับคำํำติดคําเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่นะครับแบบหัวซ้อนนี่ก็จะมาถึงนี่เลยฟะมฮิลิลกาฟิรีนะฟะมฮิลิลกาฟิรีนะอักษรฟ้านะครับฐานเกิดอยู่ที่ปอ ปพปป,ปาหมายถึงริมฝีปากพอพานหมายถึงมีการพ่นลมเกิดขึ้นอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากเช่นเดียวกันปากบนปาก,ปากล่างแตะกันเฉยๆโดยที่ไม่ต้องเม้มปากอะไรมากมายอักษรมีมนะครับนะเฟมฮิลลและนี่นะครับนะตัวต่อไปเลยอักษรฮายายอ,ลายอัลฮาอูถูกสะกดด้วยกับสระชัดนะเพราะฉะนั้นมันจะเผย ทุกลักษณะของมันออกมาอักษรฮ์มีลักษณะอะไรบ้างครับฮ harful harful h นะ h a ฟุลฮ h อ,อักษรฮามีลักษณะอะไรบ้างมาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าราตรีวิตลอคอพอลึกสุดของลำคอพ่นลมลอคอพอลึกสุดของลำคอพ่นลมอ่าฮะมีลักษณะอะไรบ้างถ้าจะเอาแบบละเอียดละเอียด อัลฮัมดุลิล้วพิมพ์กันมาครับผมพิมพ์กันมาครับแต่จะเอาแบบละเอียดละเอียดนะครับพิมพ์กันมาครับรมีลักษณะอะไรบ้าง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5หห้าครับผมมาครับ1อะไร2อะไร3มอะไร4ี่อะไร5อะไรมาครับ1พลลม2เสียงหลวม3เสียงตรง4เสียงผอม5มีเยื่อใหญ่อัลฮัมดุลแล้ว อัล a h a m d u l ล l l a h มาชาอัลลอฮ์ละชัดดานีเรียกว่าชัดดามุมกินอัลฮัมดุลิลลา i ์อ่าการเน้นที่อะไรเน้นธรรมดาในลักษณะรโคว์แบบหลวมอักษรฮาใหญ่มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลา h ์งนพ่นลมสองเสียงลวมสามเสียงต้นสี่เสียงผอมสห้ามีเยอะใหญ่อัลฮัมดุลิลลาห์มาช่องจะออกเสียงฮาใหญ่ให้ชัดหนึ่งห้าศูนพ่นลม จะออกเสียงหายยาให้ชัดสองหอคอวัตุนเสียงหลวมปล่อยเสียงหลวมไหลออกมาลมของมันนะครับแล้วก็จะออกเสียงหายหา่ให้ชัดเจนนะครับอิสติฟานเสียงตรงไม่ยกโคลินเราจะไม่บอกเฟอรโมเฟอรโมฮิลินเฟโมเฟโมไม่เอาเฟมะนะเสียงตรงนะครับแล้วก็เสียงไม่อ้วนนะไม่มีความหนาเกิดขึ้นนะแล้วก็เป็นอักษรที่มีเยอะใหญ่นะครับนะอิสมาดมาชาอัลลัลฮัมดุลริยา فمهل ิ ل ่ ل ف م าหิลลฟาีมนจะรวมลายออกมาฟาเราจะฟาฟาหลิ م ا มาหลิฟิลิโอเคนะครับอักษรลามฐานเกิดอยู่ที่ปอลกงอปลกงปลาิ้นจะลดกลางเงือกอัลฮัมดุลิลอักษรลามกระดกลิ้นขึ้นน ปอลอกองอกระดกลิ้นข,ขึ้นไปแล้วก็ไปพบกับอักษรลามเช่นเดียวกันนะครับอิสฮัดกอมาริยัคชอลามชัดอักษรลามชอลามชัดอักษรลามอิสฮัดกอมาริยัคกระดกลิ้นขึ้นฟฟมฮิลิลลิลลิลนะแตะลามแล้วทีนึงแล้วก็ปล่อยลามออกมาแล้วก็กระดกลิ้นขึ้นไปอีกทีนึง ََ م ه ِ ل ฟ ا มหิล์ล์คาฟิรีฟะมหิล์ล์คาِิรีอักษกรกาฟฐานเกิดอยู่ที่หลอ่อคอเอ้ยไม่ใช่ลอคอล้วสินะครับคอลอคอลิน้น <laughs> อย่าสับสนนะครับคอลอพอเสียงแน่นคอลิ้นพ่นลมเสียงแน่นอักษกรกาฟมาชาอัลลอฮ์นะครับ อักษรกาฟนะครับโคลลินพ่นลมเสียงแน่นพี่น้องที่กรบร้อยครับเห็นไหมอิลิลกาฟิรีฟะมะฮิลิลกาฟิรีกาฟิรีฟะมะฮิลิลกาฟิรีเราจะไม่ออกแรงเกินไปเป็นฟะมะฮิลิลกากาฟิรีนะพอเสียงมันไม่ได้หลวมลมไม่ได้หลวมเพราะฉะนั้นไม่ต้องอะไร ไม่ต้องแค่แค่เฟมะฮิลิลกะนิดเดียวเองสกิดนิดเดียวนะเพราะเป็นอักษรชิดนะอักษรกาฟหนึ่งหำซุนพ่นลมสองชิดตะตุนเสียงแน่นสามอิสติฟานเสียงตรงสี่อินฟิตาเสียงผอมห้าอิสมัดมีเยอะหญ่อักษรกาฟเฟมะฮิลิลกาฟิรีนอักษรฟาเจาะประเด็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเอ้ายงมาทนี่เลยครับผม เจาะกันจริงๆเลยแต่ดูแลนต์ชีวิตของแท้อัลฮัมดุลิลละหกสิบสองท่านพี่น้องครับพี่น้องท่านใดที่นะมาร่วมรับฟังกับเราแล้วก็นะเป็นรายชื่อใหม่หรืออาจจะไม่เคยคอมเมนต์เลยนะครับผมขอให้พี่น้องพิมพ์คําว่าอัลฮัมดุล,ลิลละมาครับผมขอให้พี่น้องพิมพ์คําว่าอัลฮัมดุล,ลิลละมาครับนะครับเพื่อเป็นเครื่องหมายบอกว่าเราร่วมรับชมอยู่นะอัลลอฮนะพี่น้องนะ ลองดูซิลองดูซินะครับนะอย่างคุณยเยาวรศกะชาริฟ่าคุณอาเซียะนะครับคุณไซบงังนะเออนะก็เหล่านี้นี่คือแถวหน้าอยู่แล้วนะครับคุณวานีนี่คุณอาชานี่นะครับนะอา่าคุณอาริสซาราฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับนี่นะรินนามาแล้วครับรินนาวงสันอัลฮัมดุลิลลาห์ครับผมมาชาอัลอฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับคุณรินนาครับ คุณรินนาวงสันนะครับนะอัลฮัมดุล,ลิลละห์คุณฟติมามินีอัลฮัมดุล,ลิลละห์มาชาอัาลลอฮ์คุณฟติมามินีนี่ก็ติดตามอยู่ตลอดนะมินีนะคุณมะแก้มยาอีดนะครับลัดดาการจนะเกษมมาการชนะเกษมคุณกิสรามาดีมาดีคุณโรชารีอัลลอฮ์ที่นี่มาเต็มเลยมาชาอัาลลอฮ์เอาใจแล้วนะครับนะว่าร่วมรับชมกันอยู่นะครับ คุณเพ็ญศรีนิดอภัยนะครับคุณนัตการบางกะคุณสุภลักษ์คองรัวคุณมาริสาอิสลามคุณชิพชริพชริพชริพรนะครับคุณชริพรนะครับหิมบัตนะครับคุณนัจดานะคุณกะดานะครับคุณสุภัตรามาชาอัลลอฮ์รับดีเลยมาบาบานเลยที่นี่นะครับเต็มเลยนะคุณวรัญญานะครับน้าวินนะครับมาชาอัลลอฮ์คุณนาวินนะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลา อย่าจากกุมุลรอคอยรอนฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับผมอย่าจากกุมุลรอคอยรอนนะครับนะพออสเรียอันนี้แถวหน้าครับผมอัลฮัมดุลิลละนะคุณจิตรานะครับมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละคุณสุริยามาชาอัลลอฮ์คุณสุริยาอัลฮัมดุลิลละนะมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละโอ้โหอุ่นใจเลยทีเดียวนะครับตะลุยกันแบบอุ่นใจเลยอัลฮัมดุลิลละนะคุณรุกี้านะครับคุณรุกี้ามาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ MashaAllah Nah, nak jawab reed, <laughs> ni tahu nada, masya Allah. Ah, pergi kan ta, kah, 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 masya Allah. Masya Allah, aksan roriasi, si jompu, roriasi jompu, kah, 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 คุณนิกนะครับนะวิทนากะยะนะกะยกะก็มานะครับมาช h a l l a l l a h u alhamdulillah นะครับมาช h ลลอฮ์เอคุณชูอมัมใช่ไหมชูอมัมผมขอมาอัพด้วยนะถ้าว่าอ่านอ่านผิดนะครับคุณชมจิตนะครับม ashallallahu alhamdulillah อ่ะไปกันต่อครับ f a m a h ลดะคุณพาณิดานะครับ แดงนามนะอัสสลามุอะลัยกุมอะลัยกุมซามลามครับผมมาชาอัลลอฮ์มชาอัลลอฮ์ัลฮัมดุลิลลาห์สมสมใจรายนะครับคุณวันมาสุริยะสุนทรมาชาอัลลอฮ์นะขออนุญาตนะครับไปกันต่อครับลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวค่อยมาอ่านคอมเมนต์เห็นไหมฮิลิลกาฟิรีนนะมัตโตเบียฮารฟีเกิดจากอักษรยาก่อนหน้ายาจะต้องเป็นสระกัะสรอนยาวอยู่ที่สองอารักักตนะครับเฟมฮิลิลกาฟิรีน ปอลองกองออักษรน,นูนนะครับเสียงขึ้นจมูกปอลองกองฐานเกิดเดียวกับตัวลามนะครับแต่เสียงคนละแบบเสียงคนละแบบลามเสียงติดอยู่ที่ปลายลิ้นส่วนนูนเสียงขึ้นจมูกน่ะอ่าไปดูกันต่อครับคำต่อมาอัมฮิลฮุมอัมฮิลฮุมไปดูกันต่อครับอัลอัมฮิลฮุม จังหว่าแรกครับอักษรฮัมจ้างฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอมาชาลล่อัลฮัมดุลิลละนะคุณไพศาลมาชาลลฮ์นะไพศาลนี่ถ้าอาราบอ่านว่าไฟซ้อนนะเนี่ยมาชาลล่อัลฮัมดุลิลละมาชาลลอัลฮัมดุลิลละเลยเยซักมุลลออฺคอยรอน,นะครับหลอคอลึกสุดของลำคออักษรฮัมจ้างนะครับนะมาชาลล่อัลฮัมดุลิลละไปกันต่อครับ ชอมีมชัดมีมอิสฮัตเฟวีม,มีมสุกุลพบฮาใหญ่นะชอมีมอักษรมีมนะชอมีมชัดอักษรมีมเอาล่ะใกล้จะจบแล้วนะฟมะอหมฮิลฮุมชอลามฮิลชัดอักษรลามแล้วก็อักษรฮาใหญ่นะครับเมือสักครู่นี้เราเจาะประเด็นไปแล้วคอลึกสุดของลำคอพอพ่านพ้นลมอ่าโยงมานี้นะครับนะฮุม นะเช่นเดียวกันหาใหญ่นะจอบประเด็นไปแล้วเอาโยงวันนี้มาอัลลอฮโอ้โหเอาแล้วเริ่มโยเยอะแล้วนะครับอิสฮาชฟฟวีชเช่นเดียวกันมีมสุกุลพบเราะชอชอมีมชัดอักษรมีมพี่น้องครับนะชัดอักษรมีมปิดปากอะชอมีมชัดอักษรมีมมาอัลลอฮมาอัลลอฮ์อลัมดุลิรู้วัยเดจังหวะต่อมาครับคำว่ารู้วัยเด รูวดอักษรรอเรือสีแดงมาเลยครับรอเรือสีแดงรอหนารอตัฟครีมรอหนาคือรอตัฟครีมนะครับนะแล้วก็นอนหนูสีชมพูมาเลยครับลีนุนอ่อนนุม่มอักษรยาและวาวัะยาอยู่ก่อนหนะ้ามันส่วนบนมันนั้นสระสุกูลนะครับวิธีการสังเกตยามีสระสุกูลก่อนหน้ามันนั้นมีสระฟทันะก่อนหน้ามันนั้นมีสระฟะทะ รโว้ยเด้อ่ามาชาัอฮ์อัลฮัมดุลลลิาห์นะมาชา้น์ลาและก็สุดท้ายครับมัาอิวั์มัาอิวั์นะครับที่เราสังเกตเห็นดูว่ามันมีมีมตัวเล็กมาอยู่เนี่ยเพื่อที่จะอ่านวัซนนะเพื่อที่จะอ่านวัซนไปในในอายาต่อไปซึ่งอายาต่อไปก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในซูเราะห์อัลอะลาะ ตัวอ,อย่างนช่นฟะมหิล الكافرين أمهلهم ويدا بسم الله الرحمن الرحيم แต่ถ้าว่าอ่านหยุดนะความยาวของมันอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่สองอารักัตเป็นมัดอิวัดนะครับนะตัดสลับฟ้าทะออกหนึ่งตัวแล้วก็นะครับออกเสียงมานะครับมาอัลลอฮ์เจสิบสามท่านยะซักมูลอฮุคอยรอนจบแล้วอัลฮัมดุลิลล์ ف م ฟ ل าหิล์ ر ์คาฟีนแอมฮิลฮุมรัวยดา ا ้าหิล์ล์คาฟีนแอมฮิลฮุมรัว د ดาโอ้โหอัลฮัมดุลิลลวนะบอกได้เลยว่าถ้าหากว่าใครที่รับชมรายการตะลุยแดนเตดวิดของเรานะอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะท่องได้วันละอายะนะ ถ้าสามารถท่องได้วันล,ละอายะเหมือนคุณคุณชัมสยานะขณะนี้เนี่ยเราถึงในสุระอัตตาริกแล้วจบในสุระอัตตาริกแล้วนะครับนะอัลฮัมดุลิลละ์เร็วมากอัลฮัมดุลิลละ์ติดโทโบมาชาอัลลอฮ์จบไปอีกหนึ่งสุระนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ส่งสุระอัตตาริกนี้นะครับนะใครที่ยังไม่ได้ส่งสุระอัตตาริกนี้นะครับภายในสัปดาห์นี้นะครับก็รีบโทรกันเข้ามา นะครับแต่ยังไม่ใช่โทรตอนนี้นะเอาเราไปเลยครับเราไปอ่านสุสัตอริกตั้งแต่อายะแรกกันครับอ้างวุบิลลาฮิมินัชชยฏอนิรรัดจีมบิสมิลลาฮิรรา์มานิรราฮีมเดี๋ยวร่วมร่วมอ่านกันไปนะแล้วก็ส่งมอบแบบ แบบอะไรก่อนแบบกลุ่มก่อนส่งมอบแบบกลุ่มก่อนแล้วก็แบบเดียวเดี๋ยวเราค่อยโทรเข้าบิสมิลลาฮิราะห์มิรัยห์ إِنْ كُلُّ نَفْسٍ لَمَّا عَلَيْهَا حَافِظُ فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ خُلِقَ مِمَّا إِنْ دَافِقَ ۗ <singing flowers> <problemaslly> <throat> يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُلْبِ والتَّرَائِبِ إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. خمس سوره الطارق نعم. นะผมได้เรียนส ah ุราอัตตาริกนี้เนียมาจากท่านอาจารย์มุมาชุก,ชก,ชกรีบันบาขอมอบสุราี้ให้กับพวกเราทุกคนครับอ่ารับแบบรวมกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวรับแบบอะไรครับรับแบบเดียวในขณะที่พวกเราทุกคนนั้นโทรตินะครับนะอัลฮัมดุลิลลาอัลฮัมดุลิลลาอัลฮัมดุลิลลามวลการสรรเสริญแด่พระองค์องค์ะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้น ได้มีโอกาสได้มาร่วมเรียนกันนะครับนะอัลฮัมดุลิลลาห์เลยในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานกันนะครับในวันนี้นะชูโคดขอบคุณต่อพระองค์ละสุบฮานะหัวตาลามากๆเลยนะครับที่หัวใจของเรานนั้นยังผูกพันอยู่กับอัลกุรอานพี่น้องครับนะต่อให้มนุษย์คนไหนต่อให้มนุษย์คนไหนไม่สนใจเราหรือไม่ต้องการเราพี่น้องจำเอาไว้นะครับว่า Allah Subhanahu wa t a าลาเคียงข้างเราเสมอเมื่อ Allah รักอินช a ลลอ a ์นะครับเมื่อ Allah รักนะครับชาวชาวอันกุรอานเนี่ยเป็นที่เป็นอัลลุลองเนี่ยที่เป็นอัลลุลอนะครับนะซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับ Allah เนี่ยก็จะอยู่พร้อมกับเราอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับนะัลฮทำดูแลกโดยที่พวกเราทุกคนนั้นไม่ต้องไปสนใจสิ่งใดทั้งสิ้นนะครับ พราะอัลลอฮฺสุบฮานหัวตาลาจะทําให้พวกเขาทั้งหลายนั้นรักเราอย่างแน่นอนนะครับนะพี่น้องที่กรุงหลายครับหากวันนี้หัวใจเรายังมีความผูกพันอยู่กับอัลกุรอานด้วยกับความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับด้วยกับความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับขอให้พวกเราทุกคนนั้นอย่าได้อะไรครับอย่าได้ถดถอยใจนะครับเพราะว่าจํานวนของพวกเราทุกคนนั้นที่ร่วมกันตะลุยหรือที่ร่วมกันเรียนรู้นะครับหรือที่ ได้ทำการเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับมีจำนวนมากนะครับที่เคียงข้างเราอย่างต่อเนื่องเสมอไปนะครับนะ้าฮมดุลิลละขอดุอ่าต่อบพรอบะองค์ Allah s u b า a n a h u w a t a าลาให้พระองค์ได้ทรงโปรดประทานความดีงามให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกๆคนนะครับในช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาลารและไปละหมาดสุบฮีกันก่อนช่วงต่อไปห้ามพลาดช่วงเปิดสายให้พวกเราทุกคนนั้นได้ มาอ่านสุรอัตตริกันครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญทีมงานครับ